มันสปรังที่สีด,ด้วยน้ํามักขิมูและนํมามักหอยเชอรี่ระว่างสีแปดรอบกับสองรอบสิมีความแตกต่างกันจังไหนเดี๋ยวมาบงสิภาพไปเบิงสองส้ายพันธุ์ที่ลงมาน้าสวนโอ้โหม,มาเป็นมาเป็นสายพันธ์เอียงลองมึงวันจะมีหัวบอกโอโ้มีหัวกันนะพี่น้องแต่หูว่าสิใหญ่ได้สีหน่อยโอโ้พี่น้อง นี่คือก๊อกที่สองของสายพันธุ์ลงมาบูว่าสายพันธุ์อย่างพี่น้องเบิ่งหัวโคมากก็เจอเลยเอาเบิ่งอีกก๊อกหนึ่งพี่น้องสายพันธุ์ลงมาตัวนี้มันคล้ายๆก็เศษสะอาดคล้ายๆก็เศษสตราดเบิ่งหัวพี่น้องมากเลยคลงก็เห็นเลย สบายที่พ่อเม่พี่น้องมือนี้มาบงสิบห้าพ่อเม่พี่น้องมาเบิงมั่นสเปลังที่สีด,ด้วยน้ำมักขีมูและน้ำมัคหอยเชอรี่ระวางสีแปดรอบกับสองรอบสิมิความแตกตาก่างก,กตางกันจัางไรและกามั่นอายุกาต่างกันด้พี่น้องมั่นอายุต่างกันทั้งด่านสายมือแมนอายุได้สี่เดือนกับสิบเจ็ดวันได้พี่น้องโดยเฉลี่ยสี่เดือนกับสิบเจ็ดวันแต่ทั้งด่านขัวมือแมน หาเดือนกับชีฟวันเนื้อพี่น้องอ่ามามงสิบามาเบิ่งความแตกต่างเนื้อพี่น้องอ่าสำหรับสายมือเมนมะมงเดฉีดแ้วแปดหลอกเบื้อพี่น้องขนาดขว่มือเมนฉีดช่องหลอกอเดียบมะมงสิบ้าพ่อเมพี่น้องย่างหลอกเบิ่งนเนาะก่อนจบนะครับส้มคลิปกฝากพ่อเมพี่น้องกดติดตามมะมงในเดอพี่น้องเดออหอดหารอยคนไว้ไวเพื่อเป็นกำลังใจในการฮ็ตคลิปต่อไป และเพื่อเป็นการแจงเตือนขอมูลดีๆสาราดีๆในลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อแต่ประมงสิบผ้ามาเบงอ่ามั่นสายพันธ์สองสายพันธุ์ที่ลงมาในสวนเนาะพี่น้องที่ลงมาจะเป็นสายพันธ์อีหยัง่ฮู้แต่ว่าหวสิดีหรือป่ก่เนี่ยประมงสิไปควอดให้เบงแนก่อนอื่นกาอามาเบงมันทีสี่รปดหลอกก็2องหลอกความแตกต่างเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์นี้มะม่วงผมมีเวลามาฉีดเพราะว่าค่าเสียหญินก็เลยได้ฉีดที่สองหลอดแล้วทั้งนา้นสายมือแมนอะไรระเบิดหัวศูนย์หกศูนย์องหลอนะพี่น้องผสมหอบสุดท้ายหอบที่เจ็ดกับหอบที่แปดแล้ทั้งนานขวามือบอดเวระเบิดหัว ความแตกต่างนะพี่น้องให้พี่นอ้อ,นองมึงความแตกต่าง เดีย๋ยวมงสิบหาไปเบิ่งอ่าไม่ันทีลงมาอันนั้นในสวนมีสองสายพันธุ์จสา,ายพันธุ์เอียงโมหูเดี๋ยวคันพี่น้องทานได้หูสม,ม,มัยบอกว่ามงเรื่อว่าเม็ดสายพันธุ์เอียงความแตกต่างพี่น้องก็แตกต่างกันเนาะเท่าสีสองรอบก็แปดรอบก็มีความแตกต่างกันได้พี่น้องเลย เด็พี่น้องมั่นที่ลงมาในสวนจะเป็นสายพันธุ์อย่างนี่คือลักษณะของเขาลักษณะใบพี่น้องลักษณะใบจ้ออกแหลมแหลมแบบทรงหออแก้วยาาเนาะคล้ายๆละย่องเจ็หรือแปดหนึ่งแต่ว่าเขาจบะาจบุมี่ค้นตาจะบุมีค้นตาและลำ่ำ ลำต้นจะใหญ่แต่ก็ส,สวยๆออกส,สวยๆค่อยไป่อยๆก็เสียดก็เสียดสะอาดนี่แหละในลักษณะของเขาเอามองก็ได้เอาเสือฟางมาไว้เพื่อสืบว่าสายพันธุ์นี่เขาจะเป็นยังไงอันหัวบดีกับเชียวเป็นสายพันธุ์ลงมาเนาะในลักษณะของต้นเขาถ้าขานี่ยคือแปดหนึ่งความแตกต่าง การใบจะออกอ่ายูกโกกใบจะออกเป็นสีแดงสับๆเนาะสีแสดงสับๆลักษณะการใบเขาเี่นลักษณะการใบครับมีหลายต้นอยู่ขนาดโมน้กาต้นหนึ่งนี่เด้กพี่น้องตรงกันข้ามกันนี่ก็ต้นหนึ่ง,ง,นนงลักษณะต้นออกกงๆ จอโกงกงข่ายกเศษศาสตร์นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องเลยนี่หฮงสูงนี่เลยลักษณะเขาลักษณะใบข่ายกเศษศาสตร์ต้าปูหูกเศษศาสตร์ยังล้วมีอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้องเนี่ยพอมงิพาไปเบิง้งสายพันธุ์ลงมาไปพี่น้องไปเบิงอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เขาลงมานี่คือสายพันธุ์ที่สองโตเขาลงมาในสวน มาหอดแล้วพี่น้องมีสองต้อนอยู่จุดนี่สายพันธุ์ที่ลงมานี่คือต้อนที่หนึ่งมงกระเลีเ้ยวเือข้างไม้ไว้แค้ไขมันหาหน้าที่แต่โมเมนต์แปดหนึ่งแก้ไขเดี๋ยวอมงสีควาถห้เบิ้งมาเบิ่งต้นที่สองก่อนนี่คือต้อนที่สองพี่น้องลักษณะตาจะจะตื่นเนาะขอตาอีกชั้นจะตื่นทั้งขานี่คือแปดหนึ่ง แบบนึ่งแกคายกันแต่โปเมนโมหัวเป็นพันเอยียงลักษณะต้นจะเขาวขาวหลอนเลยมงก็ได้เอาเสือคว่างมาไม้ไว้เพื่อเป็นการขัดขัดไว้ขันหัวดีก็เอาไว้เดี๋ยวมงสิควาให้เบิร์กนะพี่น้องกาควดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับสายพันธุ์ที่ลงมานี่คือหน้าตาของหัวเขา เตยปุยยาอ่แล้พี่น้องแต่ว่าใหญ่ความใหญ่ๆแต่บุยยาวสายพันธุ์ลงมาคล้ายๆกเย็เสียดสัดพี่น้องซอยบอกประมงเนี่ยเด้อไปหัวไปมันเป็นสายพันธุ์อีกอย่างมันคือลักษณะใบเขาเป็นแนวนี้คล้ายๆแล้ยองเจ็ดสองเตยโมเมนต์ตัวจอกรกุงนี่คือนเงาที่สองก่ใหญ่พี่น,น้องใหญ่ ต่ปัญหาอยู่ที่ว่าบ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยังควรสิเก็บไว้บ่หรือควรสิอ่าตัดถิ่มลักษณะต้นออกกงกงสูงเพิ่นนี่สูงีคือเอาที่3พี่น้องแต่ว่าเรื่องดกนี่ดกแต่ว่าบ่ยาวแต่ใหญ่ายพันนี่บ่ฮู้ว่าายพันหยังเบิ่งสูงสิสูงพี่น้องเอ้ยพูด ประมาณชองเมตรมมปลายไลยชองเมตรครึ่งหาชั้เมตรสายพันตาปูบพราะ่าเขาอื่นพี่น้องแถวบ้านบามงงงเนี้ยไปเบิ่งอีกสายพันหนึ่งที่ลงมาจะอยู่สวนไหนเนาะนี่คือสายพันที่สองที่ลงมาพี่น้องลักษณะคล้าย่มั่นหานาที่แล้อพี่น้องลักษณะต้นของเขาลักษณะต้นชนะใบนี่คือหัวของเขาคือว่าใหญ่ใหญ่กว่าพันบางหนึ่งอีก แต่ดกเลยพี่น้องแต่นี่ทคร่งดกทคร่งใหญ่ตื้อปลา่านแต่บลาหัเป็นเพันยังเป็นพันยังแต่ปลามงก์เอาเสือคว่างมาไม้ไปเลยเพื่อเป็นการคัดเลือกไปปูพินาศเอาเมืองเอาที่สองเอาที <S <s ่สองแห้งดกพี่น้องเอาที่สองนี่แห้งดกใหญ่เลยพี่น้องเลยใหญ่เอาที่สองปลามงก์ก็เดยนับแล้วตัวนี้เศร้ากูหัว นี่มะมงกอเสือควางมาไม้แบบนะี้แต่บุหูว่าเป็นพันธุอ์อีหยังโอวตาร้องเขานี่จะาตื่นตานี่จะาตื่นมาเปรียบเทียบเสเ็ดแป้หนึ่งอ่าตาเขา,จะ,าจะใหญ่ๆนี่เด็กพี่น้องเนี่ยมะมงใช้เบิงใบเบิงลักษณะต้นเขาเด้อนี่คือลักษณะใบของเขาพี่น้องลักษณะใบของเขาเคลาย่อยยอกเก็ดสองไหแต่ว่าใบเขาจะออก อ่ากลมๆกลัวเทียบใช้ทั้งขางจอกลมๆใหญ่ๆกว่ากลมใหญ่ฉันชันกว่าทั้งเกดวงพี่น้องบหูว่าพันอีหยังพี่น้องล,ลักษณะต้นกะขาวๆเนะาะขาวๆขาวจนหลอนพนเนี่แต่ว่าหัวคือวพันเครื่องลุกทั้งใหญ่ ในก็พันม์มาหนึ่งองีกในขนาดพี่น้องเลยคลิปนี้มะม่วงกับสิข้อจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเลยพีนงอย่างท่านใดนหูกับบอกมะม่วงเน่เด้อว่าเป็นพันเอียงขอบใจสำหรับการทำส้มคลิปเด้อพี่น้องเด้อ